มาบอก พวกเราจะรวยกันใช่หยอกเฮ้ยกูจะบอกมึงให้
ร้องให้ดีลูกพ่อร้องให้ดี
เวลานี้ เทพประทาน ต้องโทษฐานเนรเทศ ต้องเดินออกนอกเขต พระองค์เสด็จ มาไกล ต้องดักฆ่า มันเสียให้ได้ อย่าปล่อยให้
ขอบคุณเจ้าของรางวัล
หนีรอดแย่งมรดก ตกทอดเราจะได้ยอดเงินใช้ เราทั้งหมด โจรเขาดีแล้วมันจะหนี ยังไง
นี่ครับ
แกต้องร้องนี่ครับพี่น้อง เฮ้ย
ร้องกันไป
ไอ้นี่เขาเป็นอะไรเนี่ยมึงฟังรู้เรื่องไหม
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง